วช ร่วมสนับสนุนสิ่งประดิษฐ์และงานวิจัยของคนไทยครับ
นอกจากไม้เท้าขาวซึ่งเป็นอุปกรณ์จำเป็นในการช่วยนำทางให้กับผู้พิการทางสายตาแล้ว ในงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังได้จัดแสดงนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าไอโซนาร์เครื่องบอกเตือนสิ่งกีดขวางสำหรับผู้พิการทางสายตา ที่สามารถบอกเตือนว่ามีสิ่งกีดขวางได้ตั้งแต่ระดับเอวจนถึงศีรษะ โดยเมื่อผู้ใช้เจอสิ่งกีดขวาง เครื่องจะส่งสัญญาณคลื่นเสียงอัลตราโซนิก สั่นแจ้งเตือนเพื่อให้ผู้พิการสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ก่อนการชน
เมื่อตัวเครื่องเนี่ย ผู้ใช้เจอสิ่งกีดขวางนะครับ มันก็จะสั่น เป็นสัญญาณแบบนี้นะครับ เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงที่เกิดจากลำโพงนะครับ เป็นเสียงที่เกิดจากการสั่นของมอเตอร์เนี่ยนะครับ ถ้ามีสิ่งกีดขวางเข้ามาใกล้มากๆ มันก็จะสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการทำงานของมัน โดยจะบอกเตือนเริ่มต้นที่ระยะ หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยหลักการทำงานของเครื่องเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยจะส่งคลื่นอัลตราโซนิกนะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้ความถี่ สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ไม่รบกวนประสาทการได้ยินของผู้พิการทางสายตานะครับ และเมื่อพบสิ่งกีดขวางในระยะ หนึ่งจุดสาม เมตร ตัวเครื่องจะเริ่มสั่นเบาๆ ตัวที่สั่นได้เนี่ยก็จะเป็นตัวมอเตอร์ตัวนี้ ซึ่งเป็นมอเตอร์ตัวเดียวกับที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเลย และเมื่อผู้พิการเนี่ยเขาเดินเข้าใกล้สิ่งกีดขวางเรื่อยๆ มอเตอร์สั่นตัวนี้ก็จะสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ผู้พิการระวังนะครับ
ไอโซนาจึงเป็นเสมือนดวงตาคู่ใหม่ที่ทำให้ช่วยลดอัตราการชนและการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้พิการทางสายตาได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ โทร ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ สี่ ห้า ต่อ ห้าสามศูนย์